เป็นไงบ้างครับ
คะ พี่เห็นหนูแล้วเป็นยังไงอะคะเมื่อสักครู่นี้หนูโชว์หนูใส่เต็ม ใส่ใส่เต็มเลย ไม่ใส่แต่ข้างล่างอย่างเดียว
พี่เห็นท่าโพสแต่ละท่าแบบว่า
ใช่เลิศไหมคะ กล้องก็ถ่ายมุมเสยด้วย นะคะ เป็นไงพี่หนูใส่เต็มขนาดนี้อะขนาดนี้อะตายไหม
นี่ ยกแรกแค่นี้เองเหรอแค่นี้เองเหรอ
ถึงตายไหม
ใครตาย
หนูตายตั้งแต่เพลงแรกแล้ว
พี่ก็ตายเหมือนกันไม่ เหนื่อยมาก
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นน้ำเออยกแรกน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มยังเสด็จสะเดาขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่แค่ยกแรกกันนะครับยกแรกยกแรก ครับอ่ะคอนเสิร์ตนี้ไม่มี main course แล้วครับจบ หมดอ่ะ พี่เริ่ม ไม่อยากร้องเพลงกับ Zani แล้วอะ
ทำไมอะคะ
พี่อยากร้องเพลงกับคนอื่นบ้างอะ
เอาทำไม ทำไมมีคอนเสิร์ตแต่ไม่ร้องกับหนูล่ะ พี่อยากร้องกับใครคะ
เพราะว่า Zani ว่าพี่เมื่อกี้พี่ก็เลยน้อยใจอะ
ง้อก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ให้คืนดีกัน เขาบอกว่าอย่าคืนดีเชียวนะอย่ายอมอย่ายอม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยุสิบอกว่าให้ยุ ยุ
นี่นี่ขนาดทะเลาะไม่เป็นนะมาชวนหนูทะเลาะตลอดเลยนะเนี่ย
อ่ะยกแรกผ่านไป
ทำไมพี่มีอะไรพี่มีอะไรจะมาโชว์อีก
พี่มีแขกรับเชิญพิเศษ อื
เฮ้ย
ม
พี่มีหนูก็มีคนไทยรับเชิญนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
พี่ว่าเนี่ย พี่ว่าแขกรับเชิญของ Zani อ่ะเหมาะกับคำว่าแขกรับเชิญมากกว่าของพี่อีกนะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะทำไม
เพราะว่าหน้าไปทางนั้นมากกว่านะ
เหรอเขาคึ้มมาเลยเนาะ
เออ
แขกรับเชิญเอาอย่างนี้ หนูต่อให้พี่ถามว่าทำไมต้องต่อให้ก่อนอยากรู้ของเขาจะได้จัดของเราบ้าง เขาชอบมาแรงตลอดเลยอ่ะ ไม่ไม่อยากแพ้เลยเอางี้พี่โชว์พี่เลยแล้วหนูจะดูว่าหนูควรจะเอาใครมาอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าของหนูเป็นแขกใช่ไหม
อ่าอ่า
หนูออกแนวว่าจะเป็นตุรกีนะเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวหนูขอไปดูแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
นะขอสักสิบนาทีเดี๋ยวหาตามแถวนี้นะแป๊บหนึ่งนะ
เอาขอเสียงปรบมือให้ Zani อีกทีนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
มาพบกับแขกรับเชิญของนัทกันดีกว่าหญิงสาวคนนี้สาวเสียงดีเป็น คนที่นัทอยากจะร้องเพลงด้วยมานานแล้วนะครับแล้วก็ปลื้มมานานมากกับบทเพลงเพลงนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูมันเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป มองหาคนคน หนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไร จะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจ จะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง
ที่เราสองคน
ผ่านทางที่วกวน
อยู่ใกล้ๆกัน
ใบไม้เพียงใบ หนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่าน
ฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่าง รู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบ เธอ
พี่กบสวนิชนวพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า โอ้วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆนะครับเนี่ยได้พี่กบสวนิชมาร้องเพลงด้วยนะครับ
เฮีย ขอบคุณน้องนัทด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
พี่กบดีได้รับโทรศัพท์ก็ก็ตกใจอะค่ะฮะจริงเหรอคะ น้องนัท
<laughs>
เอ เอฟ โฟร์ นะคะโอ้ยบอกว่า
จริงๆแล้วหลายคนอาจจะยังงงเหมือนพี่กบนะครับเพราะว่าพี่กบสอน เอ เอฟ หก แต่นัทเป็น
จ้ะ
เอ เอฟ สี่ ว่าเอ๊ะ
เนี่ย
เรามาเกี่ยวข้องกันยังไงแต่จริงๆเรามีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไป
อืม
connect กันอยู่ที่บอสตัน นะครับ
โอ้ไฮโซ
ไป connect กันในอดีตนู่นนะครับคือพี่กบเนี่ยจริงๆเราเป็นรุ่นพี่ของนัทที่
ไป
Berklee College of Music นะครับนัทได้มีโอกาสศึกษาที่นี่หลังจากที่เรียนที่ Harvard อยู่ไปศึกษาอยู่หนึ่งเทอมครับนั่นเรียนไม่จบแต่พี่กบจบ <laughs>
อ่า แล้วไม่ได้เกิดแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแบบ
ใจร้อนครับอยากกลับเมืองไทย
ใจร้อนใช่ไหม
ครับผมก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงกับรุ่นพี่นะครับ
ก็ค่ะ ยินดีเช่นเดียวกันขอบคุณมากเลย
เป็นคนที่เรียกว่า เมื่อวานตอนรันทูนะไม่ได้ บอกพี่กบเรื่องนี้นะครับแต่ว่าน่าชื่นชมพี่กบมากเพราะว่า พี่กบเนี่ยนะถือว่าเป็นนักร้องคนหนึ่งที่อยู่ในวงการเพลงไทยด้วย คุณภาพ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
และด้วยความสามารถจริงๆไม่ได้ต้อง
ขอบคุณมาก
<laughs> ไม่ได้ต้องอาศัยกระแสข่าวอะไรต่างๆนานาแต่แค่
ขอบคุณค่ะ
ยืนขึ้นบนเวทีเปล่งเสียงมาปุ๊บทุกคนก็พร้อมที่จะปรบมือให้นะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
พูดพูดดีมากเลยน้องนัทของจะประเมินเลยค่ะ
<laughs> พูดจากใจจริงครับพูดจากใจจริง
ขอบคุณมากเลยค่ะแสดงว่าพี่ต้องไปปรับปรุงโฉมหน้าใหม่นะคะ
<laughs> เอ๊ะไม่ใช่สิครับ <laughs>
ไม่ไม่แหมแซวเล่นก็นิดนึงนิดนึงอ่ะใช่ไหมแบบคู่
อ่า
Zani กับแขกรับเชิญเขาเนี้ยคงไม่เบาไงเราก็ต้องนิดนึง
อ่าพูดถึงพูดถึง Zani ในไหนวันนี้นัทต้องมา
อืม
battle กับ Zani
อ่า
นัทเอาครูของ Zani มาเมา Zani นะครับ <laughs> พี่กบช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับ Zani หน่อย
ก็ Zani เนี่ย มันมีเขาเรียกอะไรดี ค่อนข้างหาเรื่อง ที่ไม่ดีของเขายากมากค่ะ
อ้าว <laughs>
พี่กลับไปทำการบ้านแล้วนะ Nat พี่ก็แต่พี่นึกออกอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งอันนั้นคือจะถือว่าเลวร้ายที่สุดของ Zani ตั้งแต่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ แล้วล่ะ เอ เอฟหกเนี่ย
คืออะไรครับ
คือมีอยู่วันหนึ่งคือเขาจะเป็นช่วงพักก่อน ก่อนที่ครูร้องจะเข้าไปสอนร้องนะคะ
อืม
ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Zani ก็นั่งทำเล็บอยู่ค่ะ ครูก็เรียกอ่านักเรียนเข้าห้องค่ะ เดี๋ยวเวลาไม่พองุ่นงี้เดี๋ยวเราแบบแสดงกันไม่ทัน Zani ก็ยังนั่งทาเล็บอยู่ค่ะ คือเธอห่วงสวยค่ะ แล้วเล็บวันนั้นก็รู้สึกจะสีแดงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แบบเดินมาเข้าห้องสารแล้วแบบครูคะสวยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนั้นคือแย่ที่สุดของ Zani ละ
โอ้นี่แย่ที่สุดแล้วอะครับ
<laughs> พยายามละ
โอ้ย แต่เขาเป็นคนเป็นคนน่ารักมากนะครับน้อง Zani อ่า
ใช่ ใช่ เออเจ้า
วันนี้ก็ ใช่ไหมล่ะอ่ะไหนๆวันนี้นัทพาพี่กบมาแล้วนะครับ คงไม่ร้องเพลงเดียวหรอกนะครับ
นะ
วันนี้ก็ขอเอาเพลงสากลสักเพลงแล้วกันไหนๆเรา connect กันที่บอสตันแล้วนะครับ
นะเดี๋ยวเขาจะรู้เลยว่าเราอยู่บอสตันจริงป่ะ
เราก็ เราก็แบบว่าเอาเพลงสากลมาร้องด้วยกันสักเพลง เพลงนี้เอ่อจริงๆแล้วตอนเลือกก็ไม่แน่ใจว่าคนจะรู้จักหรือเปล่า แต่วันนี้นะมองหน้าหลายคนแล้ว คิดว่าน่าจะทัน <laughs> นะครับ Up Where We Belong ครับ
Who knows what tomorrow brings? In the world, few hearts survive.
All I know is the way I feel. When it's real, I keep it alive.
The road
Is long. There are mountains in the way, but we climb a step every day. Love lifts us up where we belong, where the eagles cry on the mountain high. Love lifts us up where we belong, far from the world below, up where the clear winds blow. Some hang on to used to be, live their lives looking behind.
All we have is here and now, or our life out there to find.
Oh, the road is long. There are mountains in your way, but we climb a step every day. Love lifts us up where we belong, where the eagles cry on a mountain high. Oh, love lifts us up where we belong, far from the world below, up where the clear winds blow. Time goes by, no time to cry.
Life's you and I. Life today. Love lifts us up where we
Belong.
Eagles cry
On the mountain high, love lifts us up where we belong. Far from the world below, up where the clear winds blow.
พี่กบโซนิดนวพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ